พ่อ พ่อ
ครับที่พี่น้องเห็นอยู่ ช่วงการประกวดช่วงนี้นะครับเป็นการประกวดกระบือเพศผู้ รุ่นฟันน้ำนมจูเนียร์ความสูงไม่เกิน140นะครับซึ่งมีอยู่23ฟาร์มนะครับที่ส่งเข้าประกวดก็เป็นงานยากของคณะกรรมการนะครับ วันนี้ท่านประธานท่านผอ.สุเทพนะครับกำลังพิจารณาร่วมกับคณะกรรมการอยู่นะครับ
ไปใกล้ๆเพื่อนไปใกล้ๆเพื่อน
รอบนี้ตัดเหลืออยู่10ตัวนะครับ ครับตั้งแต่เตรียมงานกันมาเกือบแรมเดือนเนาะกับคุณหมอเกียงกับท่านนายกช้างนะครับ ก็ภาพออกมาก็เป็นที่น่าพอใจเนาะคุณหมอเกียงเนาะ ก็อาจจะมีอะไรที่ขาดตกบกพร่องเดี๋ยวก็ปรับปรุงในครั้งต่อไปคือครั้งที่ 8 นะครับ ที่เราจะจัดในปีหน้านะครับผม ก็เรียนเชิญพี่น้องในข้ามปีไว้เลยนะครับ ปีหน้าท่านนายกช้างก็น่าจะจัดเหมือนเดิมนะครับผม ครับผม
จัดแน่นอนครับปีหน้าครับ งานช้างเหมือนเดิมครับ งานเล็กๆแต่ว่าก็เป็นงานช้างเหมือนเดิมครับ <laughs> ปีหน้าครับเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
ปีนี้เราก็ฉุกละหุกนิดนึงนะครับผมท่านนายกให้เวลาผมแค่15 วันในการจัดเตรียมงานผม <laughs> ก็ทำได้เต็มที่ก็ ถือว่าสุดๆแล้วครับสุดๆแล้วงานวันนี้ก็ถือว่าออกมาในมิติ ที่ ก็เป็นที่ภูมิใจ
ครับผม
ของผู้จัดนะครับผม
ก็ได้รับคำชมจากพี่น้องต่างตำบลนะครับที่มาร่วมงานก็ชื่นชมว่าการจัดงานปีนี้จัดได้อย่างยิ่งใหญ่ครับหมอเกียงครับผม
ครับผมครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่7แล้ว
ครับผม
สำหรับครั้งที่8ก็คงต้องเราก็ต้องพัฒนาและปรับปรุงในสิ่งที่เราขาดตกบกพร่อง ในครั้งนี้เพื่อที่จะได้
ที่หนึ่งแล้วที่หนึ่งแล้ว
ก้าวไปอีกระดับหนึ่งของการประกวดสัตว์ของเราครับผม
ครับผม
คณะกรรมการก็ มีดุลพินิจในการพิจารณาอย่างถ้วนทีนะครับ จะไม่ค่อยปล่อยผ่านเลยนะครับตัวไหนที่สูสีตัวไหนที่ ขาดตกบกพร่องยังไงนี่คณะกรรมการตัดสินอย่างละเมียดละไมจริงๆครับต้องให้คำชมคณะกรรมการจริงๆครับผม
ครับผม
คณะกรรมการวันนี้นะครับก็ประกอบด้วยหัวหน้าคณะกรรมการนะครับท่านสุเทพเหล่าทองหัวหน้าศูนย์วิจัยผอ.ศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์จังหวัดมหาสารคามนะครับ ร่วมกับ คุณหมอทวนทองนะครับศรีนาเครือ นักวิชาการสัตวบาลปฏิบัติการ นะครับสำนักงาน ไอศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์จังหวัดมหาสารคามนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับคุณหมอเกชานนตานะครับหัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์ หัวหน้า กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการปศุสัตว์จังหวัดมหาสารคามนะครับผม
ครับผม
เสียงเริ่มหมดแล้วครับ
ครับผมเพราะว่า
ท่านประหลัด
ครับผม
เสียงเริ่มหมดแล้ว
เราก็
ทางคุณเป็นไหนเนาะทางคุณเนาะเสียวินพี่ยงยุทธ พี่ยิ่งยงเป็นไงครับเสียบินพี่ยิ่งยง
อันนั้นมาจากฟาร์มไหนนะมองยังไงครับ
ก็มีจากยิ่งยงฟาร์มนะครับจากควายงามฟาร์มดอนมหาอีกคนนึงนะครับรู้สึกจะเป็นผู้กองเป๊กนะครับเจ้าของ เจ้าช้างอุดรนะครับผู้กองเป๊กเสื้อแดงนะครับเสื้อแดงแขนกุดนะครับ
ครับผม
เจ้าของควายงามนะครับช้างอุดร ควายที่มีความสูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ เมื่อกี้รู้สึกว่าผู้กองเป๊กนะครับ จะเป็นถือว่าจะเป็น ไอดอลของเกษตรกร ผู้เลี้ยงควาย ของประเทศไทยเรา
เออ
เพราะว่าได้ออกรายการไม่ทราบว่าออกรายการอะไรไม่แน่ใจนะครับผม
ครับ
อ๋อ รายการอายุน้อยร้อยล้านนะครับผู้กองเป๊กนะครับอายุน้อยร้อยล้านครับผม
โอ้ ครับ
ผู้กองเป๊ก คนใส่เสื้อสีแดงแขนกุดนะครับ
อ๋อครับผม
ครับผมจากจังหวัดอุดรวันนี้ไม่ได้นำช้างอุดรมาร่วมงานแต่ว่า ก็มาให้กำลังใจพี่น้องเกษตรกรวันนี้นะครับ นี่คือความเป็นมาตรฐานนะครับความเป็นมาตรฐาน ของสนามประกวดสัตว์พันธุ์ดี ตำบลหนองจิกครั้งที่7นะครับคณะกรรมการไม่ปล่อยผ่านนะครับ
ครับผม
ถึงเวลาจะล่วงเลยถึง เวลาพบค่ำแล้วแต่ว่าคณะกรรมการก็ยัง ให้ความละเอียดในการ ตัดสินการประกวดอยู่นะครับผม
ครับผมรุ่นนี้ก็เป็นกระบือเพศผู้รุ่นฟันน้ำนมจูเนียร์นะครับผมจาก 23 ฟาร์มนะครับตัดเหลืออยู่ 10 นะครับ
เข้มข้นเข้ามาแล้วครับพี่
ครับผม
เข้มข้นเข้ามาแล้ว ได้ลุ้นเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับคณะกรรมการไม่ปล่อยผ่านนะครับไม่ปล่อยผ่าน ทุกจุดเลยนะครับทุกจุดเลยตัวนี้ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์รุ่นเล็กนะครับ
ครับ
พ่อพันธุ์รุ่นเล็กนี่ก็คือว่า ต่อไปจะได้เป็นพ่อพันธุ์ในอนาคต ที่จะใช้น้ำเชื้อในการปรับปรุงพันธุ์ต่อไปของวงการปศุสัตว์ของประเทศเรานะครับผม
ครับครับคุณหมอครับคุณหมอเห็นถ้วยสวยๆนี่เห็นได้จากท่านผู้พิพากษามาด้วยใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับวันนี้เราได้รับเกียรติอย่างสูงเลยครับถือว่าเป็นครั้งแรกของจังหวัดมหาสารคามนะครับที่เราได้รับถ้วยของท่านอัครพันธ์สรรพพันธ์หัวหน้าผู้พิพากษาศาลจังหวัดมหาสารคามที่ มอบถ้วยแกรนด์แชมเปี้ยนนะครับให้กับตำบลบรบือตำบล
น้องจิกครับคุณหมอครับครับ
หนองจิก โอ้พอดีผมโฟกัสที่งานแพะแห่งชาติ
ครับผม
พอดีท่านวรกรมานั่งอยู่ตรงนี้ก็เลยโฟกัสที่งานแพะแห่งชาติแล้วตอนนี้
ครับผม แล้วก็ถ้วยของอบต.หนองจิกก็สวยนะปีนี้สวยครับคุณหมอครับ
ครับผม ก็เป็นเกียรติของตำบลหนองจิกมากๆครับผมที่ได้ถ้วย แกรนด์แชมเปี้ยนของท่านอัครพันธ์สรรพพันธ์นะครับหัวหน้าผู้พิพากษาศาลจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ครับผม
ท่านได้ให้เกียรติมอบถ้วยแกรนด์แชมเปี้ยนมา ร่วม ให้แก่เป็นขวัญกำลังใจสำหรับเกษตรกร
ครับ
ผู้เลี้ยงสัตว์ในครั้งนี้ครับผม
ครับผม
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ พี่น้องครับ วันที่ 24 25 กุมภาพันธ์นี้นะครับ จะเป็นงานแพะแห่งชาติที่จัดครั้งแรกในผืนแผ่นดิน อีสาน
โอ้
ท่านปลัด
จัดอยู่ที่ไหนคุณหมอครับ
จัดอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลบรบือครับอาทิตย์หน้าที่จะถึงนี้เองครับผม
อ๋อ ครับผม
งานแพะแห่งชาติวันที่ 24 เนี่ยจะเป็นงานเสวนา การให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง การปรับปรุงพันธุ์หรือการเลี้ยงแพะ
ครับผม
ในพื้นที่ภาคอีสานและพื้นที่ ทั่วพื้นที่ ทั่วพื้นที่นะครับ
ครับผม
ของประเทศไทยเรา
โอ้โห
ครับผมในวันที่
นะครับผม
24 ส่วนวันที่
ครับ
25 เนี่ยจะเป็นการประกวดแพะแห่งชาติ จะมีทุกมิติเลยครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง การออกร้านนิทรรศการของหน่วยงานราชการต่างๆ
ครับผม
หรือว่าการหน่วยออกร้านของภาคเอกชน
ครับผม
ต่างๆนะครับวันที่ 25 กุมภาพันธ์นะครับ
พี่น้องที่สนใจอย่าลืมอย่าพลาดนะครับผม
เชิญนะครับเชิญงานแพะแห่งชาตินะครับ
ครับผม
เป็นครั้งแรกนะครับขอย้ำว่าเป็นครั้งแรกของผืนแผ่นดินอีสานนะครับ มาช่วย ร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์
ครับคุณหมอครับครับผม
ครั้งแรก ของผืนแผ่นดินอีสานช่วยกัน
เอ๊ะงานใหญ่ๆช่วงนี้มาจัดที่อำเภอบรบือเราบ่อยนะคุณหมอนะ
ครับผม
ครับผม
ก็เป็นที่มิตรหมายอันดีครับวันนี้เราได้พ่อเมืองใหม่ท่านสดายุทธชัยราชนะครับท่านนายอำเภอบรบือ ก็ถือว่าเป็นมิติที่เราช่วยกันสร้างสรรค์ส่งเสริมและพัฒนาไม่ว่าจะเป็นมิติทางด้านสังคม
ครับ
วัฒนธรรม และที่สำคัญก็คือทางด้านเศรษฐกิจ
ครับคุณหมอครับ
เราต้องร่วมกันกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อที่จะให้ภาคเศรษฐกิจของเราเนี่ยได้เดินหน้าต่อไป เพื่อความ อยู่ดีกินดีของพี่น้อง อำเภอบรบือของเราครับผม
ครับผม ครับผม ผลน่าจะมาแล้วคุณหมอครับขอบคุณท่านคณะกรรมการนะครับผม
ครับผม เราได้แล้วนะครับเราได้ผู้โชคดีแล้ว ผมขออนุญาตอ่านเลยนะครับ ลำดับ10ลำดับ10นะครับ หมายเลข9ครับผมลำดับ10ลำดับที่10 เบอร์10 ได้หมายเลข
บ้านเกษ ตรฟาร์ม101ครับมาครับ
เบอร์ 9ได้ลำดับที่10ครับผม
ครับผม
พี่เขียน เบอร์9ได้ลำดับที่10ครับ
ครับผม
ลำดับที่9ได้แก่หมายเลข1ครับ ลำดับที่9ได้แก่หมายเลข1ลำดับที่8ได้แก่หมายเลข3ครับยกมือหน่อยครับหมายเลข3ครับ ลำดับที่7ได้แก่หมายเลข4ครับยกมือหน่อยครับ ลำดับที่6ได้แก่หมายเลข10ครับ ครับผม ทีนี้5ตัวสุดท้ายนะครับ ลำดับที่5ได้แก่หมายเลข20ครับ ลำดับที่4ได้แก่หมายเลข17ครับ เหลือ3ตัวสุดท้ายครับ หมายเลข17กับหมายเลข20ครับขยับมาด้านนี้นะครับขยับมาด้านนี้ครับเหลือ3ตัวสุดท้ายจะให้คณะกรรมการพิจารณา ความแตกต่างอีกทีหนึ่งนะครับผมเพื่อที่ได้ตัดสิน ที่1ที่2และที่3นะครับขอบคุณมากครับ
นะครับสำหรับ <coughs> รุ่นนี้นะครับรุ่นเพศผู้ จูเนียร์นะครับ
โอเคอยู่เนาะ
จูเนียร์เนาะ <laughs>
กระบือเพศผู้รุ่นฟันน้ำนมจูเนียร์ครับคุณหมอครับ
เดี๋ยวจะหลงรุ่นนะเพราะว่าลักษณะตัวมันสวยแล้วก็ใหญ่นะครับ รุ่นนี้นะครับคัดมาแล้วทั้งหมด 10 ตัวที่เข้ารอบนี้ก็คือสวยทุกตัวนะครับทีมกรรมการเสียดาย 3 ตัวท้ายนี่มาก แต่ไซส์มันเล็กกว่าเขานิดนึงแต่ว่าลักษณะตัวดีมากนะครับต้องรอสนามหน้าเรามีโอกาสเป็น1 ใน 5นะครับ สำหรับ 3 ตัวสุดท้ายนี้นะครับ 3 ตัวนี้ก็คือ กรรมการพิจารณาแล้วจะมี ลักษณะที่ใกล้เคียงกันอยู่นะครับ ก็คือ 3 ตัวนี้ค่อนข้างจะสูสีกันโดยเฉพาะ เบอร์ 22 ยกมือนะครับเบอร์ 22 แล้วก็เบอร์ 24 สองตัวนี้ จะมีความโดดเด่นแตกต่างกันนะครับ ตัวหนึ่งได้สูงได้ยาว นะครับ ตัวหนึ่งได้สูงได้ยาว ตัวหนึ่ง ลักษณะเนื้อดีนะครับ ลักษณะกล้ามเนื้อดีนะครับ ถ้ามองโครงสร้างทั้งด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังในกระดูก ไม่แพ้กันเลยนะครับกระดูกโครงสร้างกระดูกไม่แพ้กันนะครับ แต่ว่าวันนี้ พูดถึงความสูงและความยาวความลึกแล้วนะครับเบอร์ 22 ดีกว่า <laughs> นะครับ เบอร์ 24 เลยได้ที่ 3 นะครับขอเสียงปรบมือให้เบอร์ 24 ด้วยครับ เหลือ 2 ตัวนะครับเหลือ 2 ตัวเบอร์ 16 ยกมือหน่อยครับ เหลือเบอร์ 16 กับเบอร์ 22 ก็คู่นี้ก็น่าจะชัดเจน <laughs> ตัวหนึ่งสูงยาวนะตัวหนึ่งสูงยาว ตัวหนึ่งนี่สมส่วนนะครับ ตัวหนึ่งสมส่วน ทั้งความลึกความกว้างนะครับ อาจจะสูงแพ้เขานิดนึงนะครับ แต่ความลึกความกว้าง กับโครงสร้างกระดูกนี่ เหนือกว่าเบอร์ 22 นะครับวันนี้ก็เลยเบอร์ 16 ได้ที่ 1 เบอร์ 22 ได้ที่ 2 ครับ ครับขอบคุณมากครับ